โรงเรียนบ้านสระตะเฆ่ตำบลบัลลังก์อำเภอโนนไทย จังหวัดนครราชสีมา สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครราชสีมาเขต ห้า นำโดยผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านสระตะเฆ่นายสุพันธ์ทองภู และคลิปวิดีโอนี้นำเสนอการสอบถามความคิดเห็นของครู นักเรียน และผู้ปกครอง เกี่ยวกับความจำเป็นที่จะต้องมีนักการภารโรงมาปฏิบัติหน้าที่ในสถานศึกษาครับ
โรงเรียนบ้านสระตะเฆ่ของเรานะคะ เปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลสองนะคะถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามนะคะ ด้วยสถานการณ์ขณะนี้นะคะโรงเรียนบ้านสระตะเฆ่นะคะได้มีความขาดแคลนนะคะตำแหน่งนักการภารโรงนะคะซึ่งเป็นตำแหน่งที่มี ความสำคัญ มีส่วนร่วมในการจัดการเรียนการสอนแล้วก็พัฒนาเรียนด้วยนะคะ ขณะนี้เราก็ขาดแคลนตำแหน่งนักการภารโรงซึ่งจะนำมา ช่วยงานต่างๆของคณะครูนะคะสภาพทั่วๆไปของโรงเรียนของเราก็คือให้เด็กๆนะคะคือช่วยกัน ดูแลความสะอาดในเรื่องต่างๆแล้วก็มีคณะคุณครูนะคะช่วยดูแลเรื่อง การเกี่ยวกับระบบน้ำไฟแล้วก็สิ่งที่มันชำรุดต่างๆซึ่งก็จะเจียดแล้วก็เบียดเบียนเวลาของเด็กนักเรียนแล้วก็เบียดเบียนเวลาของคุณครูดังนั้นปัญหานี้นะคะก็อยากจะขอความร่วมมือจากท่านนะคะได้โปรดพิจารณานะคะมอบตำแหน่งกับนักการภารโรงคืนให้กับโรงเรียนนะคะเพื่อให้โรงเรียนของเราดำเนินไปอย่างมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นค่ะขอบคุณค่ะขอบพระคุณล่วงหน้าค่ะ
จะได้มีคนมาทิ้งขยะล้างห้องน้ำกวาดพื้นกวาดใบไม้แล้วก็ สั่งสอนนักเรียนให้ช่วยกันเก็บขยะไปทิ้ง ในถัง
ช่วยกวาดใบไม้และเก็บขยะล้างห้องน้ำครับ
อยากให้มีภารโรงไหม
อยาก
ทำความสะอาดอาคารเรียน
อยากครับล้างห้องน้ำ กวาดห้อง อ่าแล้วก็ทำอีกหลายอย่างครับ
อยากค่ะพ่อจะได้มาช่วยพวกเราทำความสะอาดจิตอาสาค่ะ
อยากค่ะ
ทำไมถึงอยากให้มีครับ
เพราะว่าจะช่วยจัดจักรยานล้างห้องน้ำ
ครับ
อยากค่ะจะได้มีคนช่วยทำความสะอาดโรงเรียนค่ะ นักเรียนทุกคนค่ะเหนื่อยค่ะ ช่วยกันค่ะบ๊ายบาย
อยากให้โรงเรียนมีภารโรงไหมครับ
อยากครับ
เหตุผลเพราะอะไรครับ
อยากให้ภารโรงช่วยดูแลความสะอาดรักษาความสะอาดภายในรอบๆโรงเรียนครับแล้วก็รักษาความปลอดภัยเวลาครูไม่อยู่ครับ
อยากครับอยากให้โรงเรียนสะอาดครับ
ตรงนี้ก็ไม่มีภารโรงครับนี่เป็นนักเรียนทำความสะอาดโรงเรียนเองครับมาแบ่งเป็นหมายเลขครับหนึ่งถึงห้า ทำแต่ละจุด ครับ ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ครับทำแค่ตอนเช้า ได้ช่วยโรงเรียน ทำความสะอาดเปิดห้อง กวาดใบไม้ทำความสะอาดจุดต่างๆ
ให้ภารโรงช่วยเก็บขยะค่ะ
อยากให้ภารโรงมาช่วยกวาดอาคารค่ะ
อยากให้ภารโรงมาช่วยกวาดใบไม้ค่ะ
อยากให้ภารโรงมาช่วยจัดหญ้าครับ
อยากให้ภารโรงช่วยเปิดปิดอาคารค่ะ
อยากให้ภารโรงช่วยล้างห้องน้ำ
เพราะว่าเราจะไม่ต้องทำความสะอาดค่ะ
ด้านตัดต้นไม้ตกแต่งกิ่งค่ะ
ทำตัดหญ้าค่ะ
ซ่อมก๊อกน้ำ
ทำความ
ไฟซ่อมทุกอย่างที่มัน
ทำความสะอาดอาคารค่ะ
มีครับ
ทำไมถึงอยากให้มีครับ
เพราะว่าขยะเยอะเกินไปครับ ดูแลความสะอาดครับ ซ่อมครับ ซ่อมของห้องน้ำอะไรพวกนี้ครับ
อ่าปกตินักเรียนทำเป็นไหม
ไม่เป็นครับ เป็นบางคน
เป็นบางคนใช่ไหม ถ้ามีจะดีไหม
ดี
เออ โอเคครับ ขอบคุณครับ
เอาละ
อยากให้มีครับ เพราะว่าโรงเรียนสกปรกมากเลยครับ
อยากให้มีคนมาช่วยทำความสะอาดครับ
ของเด็กชายอดิศรกุลสันเทียค่ะอนุบาลสามค่ะ
ครับ อนุบาลสามอ่าอยากให้โรงเรียนของเรามีภารโรงไหมครับ
อยากค่ะ
อ่าทำไมถึงอยากให้มีครับ
ก็จะได้มาทำความสะอาดแล้วค่ะ อย่างซ่อมแซมบำรุงอะไรเงี้ยค่ะทำความสะอาดโรงเรียนอะไร
อ่าสวัสดีครับคุณยาย คุณยายชื่ออะไรครับ
วายค่ะ
อ่า คุณยายอยู่นี่มาจักปีแล้ว
สิบปีแล้วค่ะ
สิบปีแล้ว ที่นี่โรงเรียนไม่มีภารโรงมากี่ปีแล้วครับ
โอ้นานเลยเนาะ
หกเจ็ดปี
แล้ววะ
อ๋อ
จ้ะ
ที่นี่ถ้าเกิดว่ารัฐบาลสนับสนุนจะให้มีภารโรงอยากให้มีไหมครับ
อยากมีค่ะทำความสะอาดนะเนาะค่ะดูแลเรื่องน้ำเรื่องขยะเรื่องทุกอย่างนั่นแหละ เตาเผาครูก็มาช่วยทำความสะอาดเลยนะครูเนาะทำความสะอาดตัดต้นไม้ทำที่ใส่ขยะ
อ่าสวัสดีครับอ่าชื่อคุณตาอะไรครับ
นายประทวนบวกสันเทีย
โรงเรียนเราไม่มีภารโรงมานานหรือยังครับ
ก็นานแล้วครับมาหกปีเจ็ดปีได้เลย
เห็นได้ข่าวว่าคุณตาเคยมาช่วยโรงเรียน
เคยมาช่วยเคยมาทำความสะอาดเรื่อยๆ
อ๋อ
ตัดหญ้าตัดอะไรผมก็มาช่วยตัดต้นมงต้นไม้เนี่ยก็มา อยากให้มีภารโรงที่ได้มาช่วย ตัดหญ้าบ้าง หรือว่าประปาแตก ที่มันกว้างเนาะ
ขอบคุณครับ
ครับ
โรงเรียนบ้านสระตะเฆ่สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครราชสีมาเขต ห้า ขอบคุณนายเศรษฐาทวีสิน นายกรัฐมนตรี และคณะรัฐมนตรีที่เห็นความสำคัญของการจัดการศึกษา ยกเลิกการอยู่เวรยามของครู คืนครูสู่ห้องเรียน ขอบคุณท่านรัฐมนตรีกระทรวงศึกษาธิการพลตำรวจเอกเพิ่มพูนชิดชอบ และท่านเลขาธิการสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ว่าที่ร้อยตรีธนุวงศ์จินดา ที่เห็นความสำคัญของโรงเรียน ในความจำเป็นที่จะต้องมีนักการภารโรง มาช่วยบริการและอำนวยความสะดวกในการดูแล ปรับปรุง บำรุงรักษา สภาพแวดล้อมและสถานที่ต่างๆ ภายในโรงเรียน ให้มีความสะอาดและปลอดภัย พร้อมต่อการจัดการเรียนการสอนค่ะ ผู้บริหาร คณะครู และนักเรียนโรงเรียนบ้านสระตะเฆ่ขอขอบคุณค่ะ